สวัสดีครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับวันนี้ผม จะมา ทำ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้อัดบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาฮ้องว่าหน่อส้มนะครับ นี่อันดับแรกก็จะมี หน่อนะครับอันนี้จะเป็นหน่อไผ่ตรงนะครับเนาะ นี่โอ้โหหัวใหญ่ๆจะอีเลยนะครับ มันจะเป็นวิธีการถนอมอาหารเนาะเราจะเก็บไว้กิน สามารถเก็บกินได้เมินนะครับเนาะเราจะเอา เป็นห้องมันจะได้ดองไว้นะครับ เดี๋ยวเราพอวิธีการทำนะครับ ครับอันดับแรกเราก็เอาหนอตะกี้นะครับนำมาซับเป็นท่อนๆจะอีก่อนนะครับ หั่นเป็นท่อนๆจะอีเนาะเดี๋ยวเพื่อจะได้ง่ายต่อการ ซับนะครับ โอ้นี่อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ นี่ครับ เราก็ซับเลยละครับซับแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นวิธีเฮานะครับวิธีคนตั้งเหนือนี่นะครับเพิ่นจะเอาหน่อไม้นี่นะครับเนาะ เอามาดองนะครับ เพิ่นฮ้องว่าเป็นวิธีการถนอมอาหาร ที่ว่าจะได้เลยนะครับ นี่ เราก็เอามาซับเลยนะครับเดี๋ยวมาเฮามาพอขั้นตอนนะครับมาหวานเนี่ยได้ปลาล่ำนะครับเนาะ บางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับว่าเออ หน่อไม้ดองเนี่ยเปิ้นยะกันจะได้นะครับตั้งเหนือเฮานะครับ นี่เฮาก็เอาซับๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเฮาก็มาพอขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับเฮาก็เวลาเฮาซับแล้วเฮาก็เนี่ยเป็นจะอี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ ทำได้ทุกนอนะครับเนาะอันนี้ของเฮาก็จะเป็นนอไผ่ตรงนะครับ ใจหัวใหญ่หน่อยนะครับ จะได้ ปริมาณเยอะๆนะครับ นี่ หั่นเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ครับหลังจากเราซับเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ซับมาเป็นชิ้นๆจะอีเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาพอขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับที่เราซับแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่เราซับแล้ว เราก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเรา ซับซับซับนะครับเนาะซับแล้วก็ เอามาแจ่น้ำไว้นะครับเอาเอานอใส่แล้วเอาน้ำแจ่ทิ้งไว้นะครับเนาะประมาณสัก ประมาณสัก วันนะครับหรือว่าหนึ่งคืนเนาะครับอันนี้ผมก็แจ่ไว้ละคืนหนึ่งนะครับนี่ครับก็ได้หน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะเขาแจ่ไว้สักคืนนะครับ นี่ต่อไปจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเขานะครับนี่ น้ำข้าวหมวกนะครับน้ำข้าวหมวกหรือว่าน้ำซาวข้าวเนาะน้ำที่เราใจมาเข้าบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปผสมเลยนะครับ คือง่ายๆครับบ่มีอย่างเนาะที่เราซับซับนอเสร็จแล้วก็เอาแจ่น้ำมาอย่างสักคืนนะครับแล้วก็ เอามาใส่ น้ำข้าวหมวกนะครับผมจะเทลงไปนะครับ นี่ เทไปให้ท่วมนอเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ แค่นี้แล้วครับเสร็จละ <laughs> อันนี้เขาก็ใช้เวลาแหมหนึ่งถึงสองวันนะครับเนาะ โดยที่เขาไม่ต้องได้ใส่เกลือใส่อย่างลงไปสักอย่างละนะครับเพราะว่าน้ำข้าวหมวกเนี่ย มันเป็นสูตรดั้งเดิมเนาะสมัยปู่ย่าตายายของเขาเปิดสอนมาจะอีนะครับเนาะอาจจะไปทำปฏิกิริยาอย่างกับนอส้มนะครับเนาะเพื่อ ให้มันให้มันส้มเนาะและแหมย่างก็อาจจะ เป็นห้องอะไรอ่ะไปถนอมอาหารบ่ให้มัน เน่ามันเสียได้ง่ายนะครับอันนี้สักสองสามวันเนี่ยเขาก็จะ พอมันดีแล้วก็เขาก็จะเอาไปใส่ขวดนะครับเนาะใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายๆวันนะครับวันนี้นะครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับผมขอฝาก วิธีการทำ หน่อไม้ดองหรือหน่อส้มบ้านเฮานะครับคือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้พอนะครับแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพราะผมกำไมอยู่นะครับเนาะ ถ้าอย่างใดวันนี้ผิดพลาดประการใดผมขอสุมาอภัยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ